ตรงนี้
อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันต่อนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
กับการประกอบคาร์บูเรเตอร์ HONDA AIRBLADE นะครับ อันนี้ก็คือสภาพคาร์บูเรเตอร์ที่นักศึกษาเจ้าของรถเนี่ยเขาเป็นคนล้างทำความสะอาดมานะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับ เดี๋ยวเวลาเราประกอบเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มประกอบจากนมหนูตัวเล็กหรือนมหนูตัวใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เอาตามที่เราสะดวก อ่ะเดี๋ยวครูก็จะเปิดโอกาสให้ทางเจ้าของรถเนี่ยเขาเลือกประกอบเลยนะครับ เขาหยิบอะไรมาคือครูก็จะอธิบายตามนั้นอ่ะ
หยิบเลย
นะฮะคุณ
หนูตัวใหญ่
คุณไม่สามารถใส่นมหนูตัวใหญ่ได้ก่อนครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ใส่อีกตัวหนึ่งครับ
ตกลงเหลือตอนนี้กับตัวนี้
อ่านะครับ ต้องเอาตัวเสื้อมันก่อนนะครับ เสื้อเข็มเร่งปอกเข็มเร่งเสื้อนมหนูนะครับ แล้วแต่เรานะจะเรียกนะครับ ใส่
เห็นเข้ามือดิ
นะฮะ
เห็นเข้ามือก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ลองก่อนว่าตัวนี้แล้วก็
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวหาแล้ว
นะครับ ใช้ประแจแหวนเบอร์เจ็ดนะครับ ขัน
อะไรอ่ะ
พอนะตึงมือ
ทีนี้หลังจากที่เราใส่นะครับ เสื้อเข็มเร่งปอกเข็มเร่งหรือว่าเสื้อนมหนูนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการใส่นมหนูตัวใหญ่
เยอะ ไปถังแล้ว ยิงเกลียวไปแล้ว
อันนี้ไม่ต้องโทรมาถามครูนะครับ นมหนูเบอร์อะไรครับครูนะครับอ่าครูไม่ได้มาเก็บรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ นะแล้วเราก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ขันนมหนูตัวใหญ่เข้ากับเสื้อให้แน่น อันนี้ก็เคยเจอเหมือนกันนะครับ ที่เขาไปหัดล้างกันเองนะครับ แล้วขันไม่แน่นวิ่งวิ่งไปนมหนูมันหลุด นะฮะรถมันดับสตาร์ทไม่ติด จากนั้นครับเมื่อใส่นมหนูตัวใหญ่ไปแล้วนะครับ ก็เป็นนมหนูตัวเล็ก ครูก็ย้ำนะท่านใดจะเรียกนมหนูอากาศนมหนูน้ำมันอันนั้นก็เรื่องของท่านนะครับ คือครูไม่มีประเด็นกับท่านหรอก แต่เวลาครูสอนคือนมหนูตัวใหญ่นมหนูตัวเล็ก
ต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งไหน
ขันให้แน่นนะ วิ่งไปมันหลุดอันนี้คือครูไม่เกี่ยวนะครับ อ่านะครับ หลังจากประกอบนมหนูทั้งสองตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ใส่เข็ม
นี่ก็เบอร์แปด
ลูกลอยนะครับ พร้อมกับตัว
คู่เลย
ลูกลอย เดี๋ยวครูขยับขาตั้งกล้องนิดนึง นะครับ กระเทือนนิดนึงนะครับ จะได้นิ่งๆ
เอามือเราก็ประคอง
อ่านะครับ ก็จะนำนะครับ เข็มลูกลอยกับลูกลอยนะครับ ประกอบเข้ากับตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์ ไม่มีการฝืนไม่มีการกดนะครับคือเขาต้องลงด้วยตัวเขาเองนะครับนะฮะ อ่าถ้าคุณใส่ไม่ตรงตำแหน่งใส่ผิดคุณไปเผลอกดลงไปนี่ก็คืองานงอกทันทีนะครับ อ่า ทีนี้พอเราใส่ตัวเข็มลูกลอยกับลูกลอยลงไปได้เสร็จนะครับเราก็ถามตัวเราเองว่าตอนเราถอดไอตัวสลักลูกลอยเนี่ยนะครับ ของคาร์บูเรเตอร์ตัวเนี้ย มันออกซ้ายออกขวา ถ้าท่านถอดแล้วท่านไม่จำแล้วท่านใส่ผิดนะครับปัญหามันเกิดอันนี้คือครูไปรับผิดชอบให้ท่านไม่ได้ เพราะครูอธิบายบอกชัดเจนแล้วนะครับในคาร์บูเรเตอร์ตัวเนี้ย ที่ตัวสลักเนี่ยมันจะมีร่อง spline อยู่ ท่านก็ต้องไปดูที่ขาว่าข้างไหนมันมีรอยและตอนท่านถอดท่านถอดมาจากข้างไหน นะอันนี้จะเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบนะครับท่านไปทำแล้วท่านท่าน ท่านอะไร message มาถามครูอย่างเงี้ยนะฮะ
เนี่ยเบอร์สี่
นะครับทีนี้ทางเจ้าของนะครับเขาพิสูจน์แล้วนะครับคือจะใส่เข้าไปทางด้านนี้นะครับอ่าเราก็ใส่ตัวสลักเข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับสลักเนี่ยมันจะเข้าไปไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือจะต้องมีการเคาะหรือตอกเบาๆ ให้สลักเนี่ยมันเสมอกับขาตรงนี้ ทีนี้ฟังครูอธิบายให้ดีก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้รับแรงอะไรมากมายคือแค่เสียบแล้วไปล็อกไม่ให้มันหลุด แล้วท่านเอาตะปูคอนกรีตกับเอาค้อนปอนตัวเล็กมาแล้วท่านก็ตอกเป้ง ขาก็ทำไมครับหัก อันนี้ก็โทษใครไม่ได้นะครับคือท่านจะทำอะไรเนี่ย ท่านต้องประมาณแรงด้วยนะประมาณขนาดชิ้นงานด้วยว่ามันขนาดไหน นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูจะให้เจ้าของเขาต่อเข้าไปเองนะครับ นะครับตอนนี้ทางเจ้าของนะครับก็ได้ตอกสลักลูกลอยเข้าไประดับนี้แล้วนะครับ จากนั้นก็ทำอย่างที่ครูแนะนำนะครับคือเราจับตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับให้มันอยู่ในลักษณะปกติของมันนะครับ อ่าลักษณะปกติคาร์บูเรเตอร์มันอยู่ยังไงล่ะครับ <laughs>
ก็
อ่า อ้าวเห็นไหมคือสอนไปก็จำไม่ได้อยู่ดีนะครับ
อ๋ออ๋อไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็
ถ้าถ้าคุณเข้าใจว่าระบบลูกลอยทำงานยังไงคือคุณก็จะไม่จับคาร์บูเรเตอร์ลักษณะอย่างนี้ครับ อ่าแล้วคุณจะเช็คยังไงล่ะครับว่าลูกลอยเขาเปิดปิดได้หรือเปล่าในเมื่อคุณก็เอาอุ้งมือไปอังมันอยู่ตรงนั้นนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคือเราก็จะต้องมาเช็คว่า ยกยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาครับเนี่ยนะครับ ในสภาพปกติที่เรายังไม่มีน้ำมันนะครับลูกลอยเนี่ยมันจะตกลงมานะจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วเมื่อมีน้ำมันเนี่ยเข้าไปเติมเต็มในห้องในถ้วยลูกลอยเนี่ยอันนี้มันก็จะลอยขึ้น ซึ่งเวลาเช็คเนี่ยนะครับไม่ใช่เนี่ยท่านเอานิ้วไปดันพวดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลูกลอยมันเคลื่อนมันเพี้ยนนะครับก็แค่ตรวจสอบว่าเข็มลูกลอยเนี่ยมันลงมันตกมันขึ้นได้ ส่วนท่านใดจะเอาควันบุหรี่มาเป่าหรือจะเอาน้ำมันจริงมาเช็คเลยอันนั้นก็คือรายละเอียดที่มันลึกต่อไปนะครับครูขออนุญาตอธิบายไว้แค่เท่านี้พอนะครับอ่ะ เมื่อเราพิสูจน์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบถ้วยลูกลอย นะเนื่องจากคันนี้นะครับทางเจ้าของนะครับเขาซื้อปะเก็นถ้วยลูกลอยมาใหม่ นะฮะก็จะทำการเปลี่ยนประเก็นชิ้นใหม่ไปเลยแต่ถ้าในกรณีที่ท่าน ไม่ได้ซื้อประเก็นมาเปลี่ยน แล้วใช้ของเก่าก็ ต้องรับกับความเสี่ยงนะครับที่น้ำมันเนี่ยมันจะซึมออกมานะครับนะฮะ ในกรณีที่ซื้อมาถ้าเป็นของแท้นะครับ ประเก็นหนึ่งชิ้นจะมาหนึ่งซองแต่ถ้าท่านไปซื้อชุดซ่อมของเทียม มันจะมาหลายๆชิ้นนะครับอันนี้ก็ค่อนร้อยแล้วนะครับ แต่ปัดเป็นเลขกลมๆก็คือร้อยหนึ่งกันละกัน หลังจากใส่ประเก็นแล้วก็ทำไมครับ ถ้าคว่ำประเก็นก็ร่วงครับจะจับยังไงประเก็นก็ไม่ได้อยู่ในร่องครับ
เข้ามาตรงนั้นช่องแล้วก็ค่อยๆหยอด เออค่อยๆหยอด
อันนี้คือครูก็ต้องขยับกล้องตามคนถือคาบูนะเดี๋ยวท่านจะมาบ่นครูไม่ได้นะครับนะฮะ
คือเขาต้องตรง
ทีนี้นะครับพอตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์นะครับกับถ้วยลูกลอยประกบเข้าตามตำแหน่งมั่นใจว่าประเก็นไม่หลุดจากร่อง ก็ทำการใส่สกรูหรือน็อตยึดถ้วยลูกลอยกับตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์ นะถ้าท่านไม่แยกน็อตไว้ท่านไปหยิบเอาน็อตของฝาครอบไดอะแฟม ไปเอาน็อตของอะไรครับ ไดอะแฟมลิ้นตัดอากาศมาใส่ทีเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะมั่วไปหมด ในกรณีถ้าเกิดว่าท่านอยู่ใกล้ๆร้านขายน็อตสกรูนะครับท่านบอกว่ามันเยินมามันไม่สวยท่านอยากจะเปลี่ยนน็อตสกรูใหม่ท่านก็เอาน็อตไปซื้อที่ร้านขายน็อตสกรูนะครับ ตัวละบาทหนึ่งสองบาทสามบาทอะไรท่านก็เปลี่ยนไปตามอัธยาศัย ก็ขันให้แน่นนะครับนะฮะ ทีนี้หลังจากประกอบถ้วยลูกลอยเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการประกอบชิ้นส่วนอื่นต่อนะครับที่เขาล้างไว้ในถาดอ่ะจับคาร์บูเรเตอร์ขึ้นมาสภาพปกติเดี๋ยวครูจะให้เขาทำการประกอบห้องโช้คนะครับห้องโช้ค นะฮะ ทีนี้ที่ห้องโช้คนะครับมันก็จะมีประเก็นนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมานะครับเจ้าของบอกไม่ทราบว่ามันมีประเก็นตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ประเก็นตัวเก่า นะก็ทำความสะอาดมาได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ใส่ประเก็นเข้ากับตัว ฝาปิดห้องโช้ค นะจากนั้นก็นำนะครับฝาปิดห้องโช้คไปติดตั้งเข้ากับตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์ เพราะนั้นถ้าเกิดท่านใดดูคลิปนี้จบแล้วท่านอยากจะทำท่านก็ไปซื้ออะไหล่รอไว้นะครับ มีประเก็นถ้วยลูกลอยประเก็นอะไรครับห้องโช้ค นะครับ แล้วก็ขันสกรูยึดสามตัวใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ขันให้แน่น กี่ตัวครับ
สองครับ
อ่าสองตัวนะฮะแล้วก็ขันให้แน่น ทีนี้ท่านจะแน่นขนาดไหนท่านจะเอาไขควงตอกมาจับด้ามขันจะตอกกระแทกจนคาร์บูเรเตอร์แตกอันนี้คือครูก็ไม่ไปยุ่งนะคือครูแค่บอกว่าขันให้แน่นอ่า เมื่อเราประกอบห้องโช้คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะประกอบชิ้นส่วนอื่นน่ะไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ไปที่ไปประกอบตัวไดอะแฟมลิ้นตัดอากาศ นะฮะไดอะแฟมลิ้นตัดอากาศอันนี้ทางเจ้าของนะครับก็ได้ซื้อไดอะแฟมลิ้นตัดอากาศมานะครับ ของแท้จะมาเป็นชุดเดี๋ยวครูขออนุญาตก่อนอย่าเพิ่งดึงครับนะฮะ ของแท้มันจะมาอย่างนี้นะครับในแพ็กเกจของเขานะครับโทษนะพอดีเท้าไปโดนขากล้อง ก็จะมีไดอะแฟมลิ้นตัดอากาศมีฝาปิดมีสปริงมี O-ring นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีเนี่ยเราจะเปลี่ยนแค่ ตัวไดอะแฟมกับ O-ring ก็ได้นะครับไอ้ฝาปิดกับสปริงเนี่ยคือใช้ของเก่าก็ได้ แต่ถ้าเกิดท่านไม่สบายใจท่านบอกว่าอันนี้พูดแบบไม่สุภาพพูดแบบกันเองนะก็กูซื้อมาใหม่ทั้งชุดแล้วคือกูเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยอันนี้คือครูก็ไม่ได้ว่าอะไร นะก็เดี๋ยวให้เจ้าของเขาตัดสินใจเอาเองว่า จะเปลี่ยนแค่ไดอะแฟมกับ O-ring หรือซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับก็เอาตามที่เขาสบายใจ อ่ะ ประกอบครับ เราจะใส่ไดอะแฟมลงไปก่อนหรือเราจะใส่ O-ring ลงไปก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งพวกนี้ตอนเวลาเรียนทฤษฎีเนี่ยนะครับคือได้ถอดอะไรและครูส่งนักศึกษาทุกคนเนี่ยได้ถอดแล้วได้ใส่เองกับมือเลยนะครับนะฮะ เขาใส่ไดอะแฟมก่อนนะครับอ่า แล้วก็เป็น O-ring แต่ของยามาฮ่าบางรุ่นจะไม่มี O-ring นะครับจะเป็นเป็นแผ่นไดอะแฟมใหญ่ๆยาวๆเลยนะอันนี้ก็ไม่ต้องไปยึดติด พอใส่ไดอะแฟมกับ O-ring เสร็จเรียบร้อยใส่อะไรครับ
ฝาครับ
อ่ะ
สปริง
อ่าใส่สปริง มันจะใส่ยากหน่อยนะครับเพราะว่าสปริงมันยาวแล้วมันค่อนข้างจะแข็ง ท่านก็ต้องจัดตำแหน่งเล็งตำแหน่งให้ดีก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่เล็งไม่จัดตำแหน่งเอาไว้นะครับน็อตสกรูไม่เตรียมไว้นะครับกดกดอยู่นิ้วมือมันพลาดมันทำไมครับ
เนี่ย
กระเด็นหลุดหายนะครับ
ดูช่อง O-ring ดูช่อง O-ring
<laughs> มันมันถูกไหมนั่นน่ะ ฝามันปิดอะแต่มันปิดโอลิงได้ไหมนั่นน่ะ
ไม่ได้
เออ
แสดงว่าต้องใช้ฝาเก่า
เอ้าคุณไม่ใช่คุณคุณใส่ฝาถูกตำแหน่งหรือเปล่า
อ๋อ
อืมไม่อยู่นะ พลิกอีกฝั่งดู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 ช่อง O-ring ดิพลิกอีกฝั่งดูดูช่อง O-ring ก่อนดิไม่ไม่ไม่ข้างใต้อะข้างใต้มันจะมีช่องความ O-ring อยู่ ดูตรงช่อง O-ring ที่มันมีอยู่ด้านใต้
นะนะครับบางทีเราดูในคลิปนะครับเราเห็นคนที่มาทำคลิปให้ท่านดูนะครับ
ด้านใต้อะ
เขามีความรู้มีทักษะมีประสบการณ์ความชำนาญ
ฝาฝา ไม่ตรงฝาข้างใต้อะ
เวลาเขาถอดเขาใส่มันจะรวดเร็วฉับไวคล่องแคล่ว นะแล้วเราไปดูเราบอกเอ้ยง่ายว่ะเดี๋ยวเราไปทำเองบ้างมันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด
ต้องใช้ฝาเก่าต้องใช้ฝาเก่า
ไม่ใช่ฝา
อ่า
ต้องใช้ฝาเก่าครับ
โอเคทีนี้เจ้าของเนี่ยนะครับตัดสินใจว่าทีแรกจะใช้ชุดใหม่ใช่ป่ะครับแต่ปรากฏว่าเอามาเทียบกันก่อนเห็นไหมครับ
ช่อง
มันมีมันมีสามขาของเก่าสามขาอันนี้สองขาครับของใหม่สอง
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันเป็นช่องปิดโอลิงมันมี
มันมีเออ
ห้า
สองรูเห็นไหมครับ ที่ร้านอะไรเนี่ยนะครับเขาจัดมาให้เนี่ยมันอาจจะเป็นของตระกูลเวฟ นะเพราะฉะนั้นเราตั้งใจว่าเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดแต่สุดท้ายมันเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับทำไงอ่ะเราก็ใช้แค่
ไดอะแฟรมกับ
อ่าไดอะแฟมกับ
แอม
โอลิง
O-ring ส่วนฝา
กับสปริง
ฝาเก่า
ฝาเก่าทีนี้เอาสปริงเก่าสปริงใหม่มาเทียบครับ
สปริงตัวใหม่
เทียบคร่าวๆ เออ สั้นยาวเท่ากันไหม
ของใหม่สั้นกว่านิดนึงครับ
อ้าวอันนี้แล้วแต่นะทีนี้ให้เจ้าของตัดสินใจเอาเอง เนี่ยเราดูด้วยสายตามันอาจจะไม่ชัวร์ใช่ไหมครับเนี่ยเจ้าของดูเอาเองครับ อย่าตัดสินใจนานนะผู้ชมบอกเมื่อไหร่จะประกอบสักทีล่ะ
ของใหม่มันก็จะแข็งกว่ากล่องเก่ามันก็จะ
นะครับ
ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็ของใหม่เลยดีกว่า
อ้าว
อ่า
เจ้าของตัดสินใจนะครับเอาสปริงของตัวใหม่ใส่อ้าวก็ใส่ครับ
ครับ โอเคมาเลย ก็ค่อยกดลง
เล็งตำแหน่งให้ดีกดให้ดีนะครับไม่งั้นถ้าพลาดไปมันดีดกระเด็นนะครับ
พยายามเล็งตำแหน่งโอลิงให้มั่นแม่น
ถูขยับเข้าไปนะฮะจะได้เห็นชัดๆ
กดกดตรงกลางนี่เออกดตรงกลาง ดูช่องโอลิงด้วย
เดี๋ยวครูขยับนะจะได้เห็นนะครับ แล้วก็ขันสกรูยึดฝาปิดไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศให้แน่นนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นฝาปิด ไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศอาจจะเป็นของตระกูลเวฟอะไรพวกนี้นะครับไม่สามารถเอามาใส่กับคาร์บูเรเตอร์ของ AIRBLADE ได้นะเราก็เก็บ ไว้เป็นอะไรเผื่อให้คันอื่นเข้าไปนี่นะครับนะอันนี้นะครับคือฝาปิด อันนี้นะครูจับสั่นหน่อยนะครับนี่คือ O-ring เก่า อ่าไดอะแฟรมเก่า
แฟม สปริงเก่า
อ่าสปริงเก่าก็อยู่ตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยนะไอ้โทษนะครับ อ่าทีนี้หลังจากใส่ไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบนะครับตัว สกรูปรับส่วนผสมในรอบเดินเบา
เดิน
หรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่าสกรูจูนอากาศอ่ะ
ปรับอากาศอากาศ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
โอลิง
อ่ามีโอลิง
แล้วก็ บ่า
มีแหวน
แหวน
แหวน
นะครับ
สปริง
อ่าล่วงแล้ว
ใส่เข้าไปพร้อมกัน
อ่าเอาสปริงสวมนะครับเสร็จแล้วก็จะใส่ระหว่างแหวนกับโอลิงใส่อะไรก่อนครับ
แหวนครับ
อ่าใส่แหวนก่อนนะครับแหวนแล้วก็เป็น
โอน
โอลิง
โอลิง ครูก็จะตามมือคนประกอบไปนะครับอ่านะครับอ้าว
จับจับที่ถนนแล้วก็ จึ๊กเข้าไป
หลังจากนั้นนะครับเพิ่งจะเรียนทฤษฎีจบไปนะครับ เวลาเราล้างทำความสะอาดเสร็จเวลาเราประกอบไอ้สกรูตัวนี้ก็ทำไมครับ
ขันให้ให้สุด
ขันเข้าไปให้สุดนะครับ
ให้สุด
พอสกรูมันไปยันกับบาหรือเบาะก็หยุดนะไม่ต้องฝืนนะครับนะ
หยุด
อ่าทีนี้มันหยุดแล้วนะเดี๋ยวครูขออนุญาตจับคาร์บูเรเตอร์อยู่ทรงอย่างนี้นะเนี่ยขอเป็นทรงนี้นะ
พอละ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับว่าตอนเนี้ย นะครับให้ให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนเพราะว่าก็ครูต้องแตะกล้องก่อน อ่านี่นะตอนนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะ นี่คือขันไปสุดครูก็บอกนักศึกษาครูว่าเบื้องต้นก็เรียกว่าจูนหยาบๆก่อนนะครับก็คือให้คลายออกเท่าไหร่ครับ
รอบครึ่ง
รอบ
หนึ่งรอบครึ่งอ่ะ
รอบ ครึ่ง
คลาย
ครึ่งรอบ
อ่าอันนี้คือเอาเอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไขควงขึ้นมาตอนนี้นักศึกษาครูเปิดไปครึ่งรอบนะครับเอาคลาย พ่อพ่อเกินไปหน่อยแล้วครับคืนมานิดนึงคืนกลับคืนกลับนิดนึงไม่ใช่
หนึ่งรอบ
อีกนิดนึง
เข้าอ่า
อ่าประมาณนี้นะนี่หนึ่งรอบแล้วนะครับอ้าวอีกครึ่งรอบ
หนึ่งรอบ ครึ่งรอบ ดูหน้า ดูหน้าไขควง
อ่าโอเคประมาณนี้เท่ากับว่าตอนเนี้ยเราจูนหยาบหรือปรับหยาบไว้ก่อนในเบื้องต้นหนึ่งรอบครึ่ง
พอละ
ฟังให้ชัดเจนนะครับคือครูไม่ได้บอกว่าหนึ่งรอบครึ่งมันใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อแต่เราปรับไว้ในเบื้องต้น เดี๋ยวพอเราไปใส่ที่รถเราติดเครื่องแล้วเราค่อยไปจูนละเอียดอีกทีนึง อ่ะ จากนั้นครับเดี๋ยวเราจะมาใส่หลังคาบ้านครับก็คือใส่ ได
ออ
ครับ
อะแฟม
แฟม
ทีนี้ครูอธิบายอย่างนี้นะครับทางเจ้าของเนี่ยหยิบไดอะแฟมมาครับ ทางเจ้าของนะครับซื้อชุดไดอะแฟมมาใหม่เลยนะครับแล้วเจ้าของก็จะเปลี่ยนด้วย แต่จากการที่เขาไปตรวจสอบมาเนี่ยไดอะแฟมชุดเนี่ยกับลูกชักลูกเร่งเนี่ย มันยังอยู่ในสภาพที่ดี ครูก็เลยบอกว่า มันยังไม่เสียก็เก็บของใหม่เอาไว้แล้วก็ใส่อันเนี้ยอันเก่าเข้าไปก่อน ทำไมครูไม่ให้นักศึกษาเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าถ้าในอนาคตไดอะแฟมอันนี้มันขาดเนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนไดอะแฟมใหม่เนี่ยในรถคันเนี้ยมันเปลี่ยนง่ายครับ เพราะว่าคุณแค่ถอด U-box ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่จับ
นะพอถอด U-box ออกเสร็จปุ๊บคุณก็แค่มาทำไมครับ
ถอด
คลายสกรูยึดฝาตรงนี้แค่
ฝา สองตัว
สองตัว นะครับเพราะนั้นเมื่อมันยังไม่เสียมันยังสภาพดีอยู่นะครับก็ใช้ไป ส่วนที่ซื้อมาใหม่ก็เก็บสำรองไว้เป็นอะไร เพราะว่าอันนี้ทางเจ้าของไปซื้อมาเองเนี่ยที่ซื้อมาชุดละเท่าไหร่ของใหม่
พันพันสองครับ
อ่าเขาเขาไปซื้อเองนะหนึ่งพันสองร้อยบาทเห็นไหมมันยังไม่เสียเก็บไว้ไม่เสียหลายไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ก็ครูจะให้เขาใช้ของเก่า ทีนี้เวลาครูสอนครูก็บอกว่าเวลาตรวจสอบให้ใช้อะไรครับ
กระดาษเช็ดชู่สะอาดสะอาด
อ่ากระดาษทิชชู่แบบนุ่มๆหรือผ้าคีริ้วนุ่มๆสะอาดมาเช็ดอันนี้คือเขาตรวจสอบแล้วนะครับเขายืนยันว่า ไม่มีปริไม่มีเตะแตกหรือขาดก็ใส่กลับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอายเขา เออ
ใส่ทีละอย่าง
ใส่ลูกเร่งลูกชักกับไดอะแฟมลง แล้วเวลาใส่ตอนถอดครูบอกแล้วว่าก่อนถอดให้ทำไมครับ ให้ดูตำแหน่งลิ้นมันก่อนว่ามันอยู่อย่างไร
ค่อยๆกดลง ค่อยๆกดลง
บางบางทีเข็มมันจะมันจะไม่ตรงนะครับเข็มมันจะไม่ลงไปในไอ้นี่เสื้อมันก็จะไม่ลงนะอย่าไป
เอาลงแล้วครับ ลงแล้วครับ
ค่อยๆค่อยๆอ่าแล้วก็ดูลิ้น
ฝืนกดอ่า ถ้าเป็นของแท้หรือเป็นของเก่าที่เป็นของแท้แล้วใช้นะครับมันจะได้ทรงของมันพอดีอย่างนี้ นะเห็นไหมอันนี้คือเขาประกอบถูกนะลิ้นจะตรงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีเปลี่ยนใหม่ แล้วเป็นของเทียม ไอตัวไดอะแฟมเนี่ยมันยังไม่เป็นทรงอย่างนี้นะครับเวลาเราใส่เนี่ยมันจะปิ้นมันจะหลุดมันจะใส่ยาก นะถ้ามันใส่แล้วมันไม่ได้อยู่ในร่องพอเวลาเราใส่สปริงแล้วเราจะเอาฝาครอบมาครอบเนี่ยครูสมมุตินะมันไม่ได้อยู่ในร่อง แล้วคุณเอาฝามาครอบไปแล้วก็ขันน็อตปุ๊บไอ้ฝาครอบก็จะไปกด ไปทับให้ไดอะแฟมทำไมครับ
ขาด
ขาดถ้าไดอะแฟมมันขาดนะครับสตาร์ทอาจจะสตาร์ทไม่ติด
ไม่ติด
หรือติดยากถ้าติดแล้วก็เร่งได้ไม่เหมือนเดิมอันนี้เวลาประกอบท่านต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับอันนี้คือเขาประกอบถูกต้อง อ่ะใส่
สปริง
สปริง ใส่ฝาครอบ อ่ะฝาครอบก็บอกแล้วว่าต้องดูตำแหน่งมันด้วย อ่ะ แล้วก็ใส่น็อตหรือสกรูยึดสองตัว อ่ะเดี๋ยวครูขยับนะเราจะได้เห็นนะครับ
จะมาต่อสายไว้ด้วย
อ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวทางเจ้าของนะครับก็จะนำคาร์บูเรเตอร์เนี่ยเข้าไปติดตั้งกับตัวรถทีนี้เวลาไปติดตั้งเนี่ยนะครับเนื่องจากพื้นที่มันแคบมันจะใส่ลำบาก แล้วอันเนี้ยคือมันใช้เป็นออโต้โช้คหรือโช้คไฟฟ้าอุตส่าห์ล้างสะอาดเลยนะครับ วันนั้นเวลาไปใส่เนี่ยก็คือหาผ้าหรือกระดาษเนี่ยอุดตรงนี้ไว้ก่อน กันขี้ฝุ่นมันร่วงลงไปนะครับผ้าสะอาด พอเราติดตั้งคาร์บูเรเตอร์ด้านเนี้ยเข้ากับอะไรครับคอท่อไอดี ฝั่งนี้เข้ากับอะไรครับยางต่อหม้อกรองได้เรียบร้อยไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็เอาตัวออโต้โช้คมาทำไมครับ
ใช่
ใส่ ใส่ท่อน้ำมันใส่อะไรครับใส่สายคันเร่งหรือจะใส่สายคันเร่งก่อนก็ได้แล้วแต่เราจะสะดวกนะครับ พอใส่สายคันเร่งเสร็จก็ทดลองบิดดูก่อนว่าบิด ปล่อยมันเด้งไหม ถ้าเรียบร้อยก็ค่อยทำไมครับไปสตาร์ทเครื่องแล้วทดสอบอยากจะจูนละเอียดอะไรก็จูนต่อไป นะเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการประกอบคาร์บูเรเตอร์นะครับ Honda AIRBLADE ซึ่งครูบอกแล้วว่าเอาไปใช้กับ Honda Click เอาไปใช้กับ Honda Icon เอาไปใช้กับ
ไอคอน
Honda Nova Sonic เอาไปใช้กับ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกศิษย์เจ้าของรถนะครับ อ่าขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ